ก็เช่นเคยครับผมสุใจส่งทั่วไทยรายงานตัวอีกแล้วครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องเกษตรกร ที่ปลูกแตงกวา มาติดตามแตงกวาที่ใช้โสมแดงแตงกวาของไข่ตามมาครับ อ้าวครับผมสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่แนะนำชื่อให้เกษตรกรที่ปลูกแตงกวาได้รู้จักหน่อยครับพี่ชื่ออะไรครับ
บังออนเรืองเกิดค่ะ
แล้วที่นี่ที่ไหนครับ
ต่อไม่ลายค่ะ
ตำบล
รามหินค่ะ
จังหวัด
ชลบุรีค่ะ
ครับผมแล้วพี่รู้จักโสมแดงใครเป็นคนแนะนำครับ
พี่อะไรค่ะ
พี่อุไรวงศ์วันดีครับผมก็พี่อุไรวงศ์ดีเจ้าเก่านะครับครับผมแล้วอันนี้ เห็นว่าพี่ก่อนที่จะเอาโสมแดงมาใช้แตงกวามันมีปัญหาเป็นอะไรครับ
ใบมันเหลืองค่ะ มันไม่โต
ใบมันเหลือง
ต้นมันเตี้ย
ครับผมต้นมันเตี้ยมันเป็นโรค
ค่ะ
แล้ว เห็นว่าเที่ยวที่แล้วที่ปลูกก็เป็นโรคใช่ไหม
ค่ะถกทิ้งไปเลยค่ะยี่สิบวัน
โอ้ยี่สิบวันนี้ต้องถกคือ
ค่ะ
โละต้นไปเลยโละทิ้งไปเลย
ค่ะล้างไปเลยค่ะ
เอ้าทำไมอะครับ
<laughs> ใบมันเหลืองมันไม่ออกแขนงค่ะ
มันไม่ออกแขนง
ค่ะ
เอาแล้วที่นี้ปลูกมันก็เป็นอีกใช่ไหม
เป็นค่ะ
ไม่มันเป็นลักษณะแบบไหนครับ
มันหยิกแล้วไม่มีไม่มีแขนงค่ะเป็นดอกตูมๆออกมาเฉยๆอ่ะ
อ๋อ เป็นดอกตรงๆไม่มีแขนง
ค่ะ
แล้วอันนี้อ่าพี่ฉีดอันนี้ตอนที่มันเป็นโรคอ่ะแล้วพี่ฉีดไปกี่วันพี่ถึงสังเกตได้ว่ายอดมันเดินยอดมันแตกแขนงดีครับ
สี่ห้าวันก็เดินแล้ว
สี่ห้าวันใช่ไหม พี่ช่วยดูหน่อยครับที่แต่ก่อนที่มันเป็นโรคไอ้ช่วงนี้ใช่ไหม
ค่ะข้างล่างค่ะ
โอ้ดูครับนี่ครับนี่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 เขาของเก่าเนี่ยครับนี่นี่ เนี่ยครับเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ย นี่ที่เนี่ยเนี่ยยอดที่มันเหลืองเนี่ยที่ตายนะครับ เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยดูสังเกตดูครับเนี่ยหมดเลยนี่คือเนี่ย เนี่ยมาช่วงนี้นี่ครับนี่แตกออกมานี่แหละครับนี่ นี่สังเกตดูไหมครับเนี่ย และดูครับเนี่ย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  เนี่ยครับมาช่วงบนบอลพอหลุดพ้นจากโลกขึ้นมานี่ครับท่านสังเกตดูครับดูทุกข้อไหมครับเนี่ย ดูทุกข้อเลยครับเนี่ยเนี่ยผมอ่า นี่ทุกท่านดูครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยครับ โอ้ อ่าเนี่ยเนี่ยทุกท่านดูครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
จะเริ่มจะเริ่ม
ชัดเจนไหมครับนี่คือครับพี่แล้วไอ้ช่วงอันนี้แล้วอันนี้พี่เก็บมากี่วันแล้วครับ
ห้าหกวันค่ะ
ห้าหกวันโอ้โหนี่สังเกตไหมครับนี่ครับเนี่ยพอหลุดพ้นจากข้างล่างข้างล่างเนี่ยจะไม่ค่อยมีครับพอพอหลุดพ้นขึ้นมาปุ๊บนี่ ลูกจอกทุกข้อครับสมแดงสุดยอดไหมครับดูครับนั่นนั่นนั่นครับกล้องครับซูมไปครับ อันนี้เก็บมาหกวันแล้ว เอ่อถ้า ที่ ไม่ได้มีโอกาสใช้โสมแดงเนี่ยเที่ยวเนี่ยพี่คิดว่าจะได้เก็บแตงกวาไหม
ก็ไม่ได้เก็บค่ะเป็นเหมือนเก่า
ฮะ
เป็นเหมือนเก่าค่ะ
เป็นเหมือนเก่าไม่รู้ถ้าเป็นโรคอย่างนี้คือมันต้องโละทิ้งเลย
ค่ะมันไม่มีแขนงอย่างเดียว
อ๋อ
แล้วใบมันก็จะเหลือง
มันไม่มีแขนง แล้วพอมาใช้โสมแดงแล้วตอนนี้อ่าตรงนี้หน้าที่เท่าไหร่ครับ
สองงานค่ะ
สองงานสองงานนี่ตอนนี้เก็บอยู่เก็บมาหกวันแล้วตอนนี้เก็บได้วันละกิโลครับ
อันนี้ไม่ดกก็วันหนึ่งห้าหกสิบโล
โอ้ห้าหกสิบโลก็ยังดีฝ่าเราไม่ได้เก็บใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ยังแล้วนี่แต่นี่มันจะเยอะขึ้นนะ
อ่าจะเยอะขึ้นว่า
ห้าหกสิบโลเดี๋ยวผมว่าน่าจะเป็นร่วมร่วมร้อยโลนะเนี่ย เพราะมันมันลูกเยอะมากพี่เห็นสังเกตไหมครับนี่เห็นไหม เนี่ยมันข้างล่างมันจะไม่ค่อยมีแต่ข้างบนเนี่ยมันทั้งนั้นเลยนะ นี่ลูกทั้งนั้นเลยพี่มันจะเป็นร้อยโลนะพี่นะ เพราะเนี่ยห้าหกสิบโลแล้วไม่ห้าหกสิบโลนี่ถามว่าเก็บหมดไหมหลงครับผมมองแล้วหลงเยอะเลยเนี่ยเขาเก็บคนเดียวพี่เขาเก็บคนเดียวครับ
ฝนไม่ตกเนาะ
อ๋อฝนตกเนี่ยพี่เขาเก็บดูน่ะนู่นน่ะสองลูกสามลูกไปไม่หมดเลยน่ะมันหลงน่ะไม่ใช่น้อยน่ะนี่เขาเก็บเนี่ยอีกน่าจะเป็นอีกสิบโลได้นะผมว่านะ โอ้ชัดเจนไหมครับพี่น้องเกษตรกรดูครับนี่จากแตงกวาที่มีปัญหา มันเป็นโรคครับคือต้องโละทิ้งแล้วครับแต่ทีนี้พอมาฉีดโสมแดง
เนี่ยหลงที่เลย
ก็สุดยอดแล้วอันนี้ผมอยากจะทราบพี่ว่าโสมแดงนี่สุดยอดไหมครับ
สุดยอดค่ะ
สุดยอดทำยังไงครับ เยี่ยมโอ้โหชัดเจนไหมครับ พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกแตงกวาหรือปลูกพืชทุกชนิด ลองใช้ดูครับ โสมแดงเขาสุดยอดจริงๆครับแล้วอันนี้คุณพี่ผมอ่าอยากให้คุณพี่ให้ความมั่นใจว่าแตงกวาตอนที่ไม่ได้ใช้มันเป็นโรคเราใช้มันมันดียังไงครับสักเล็กน้อยครับให้ความมั่นใจกับเกษตรกรครับ
เขาสมบูรณ์ขึ้น
ครับผมนั่นนั่นนั่นกล้องีซูมครับโดนนั่นครับ
ยอดเดินด
เขาสมบูรณ์ขึ้นยอดเดินดี
อ่ายอดเดินดี
แล้วน่าจะโดนเนี่ยมันดกขึ้นดกขึ้นนะ
อ่าใช่
เยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกข้อเลยครับ ครับผมชัดเจนไหมครับ เน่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 อ๋อมันท่านเอ็ดดิวไรชี้นั่นนั่นทุกข้อครับแล้วดูดอกครับโน่นอ่ากล้องซูมไปทั่วๆครับนี่ครับแตงกวาจาก
ดอกดูไม่ได้ต้องดูลูก
อ่าจากที่มันเป็นโรคเป็นอะไรไม่น่าจะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูครับเนี่ยโอ้โหนี่ อันนี้ดูครับเนี่ย เน่ถามว่าปลอดภัยไหมปลอดภัยนี่ครับ อือหือ เนี่ย หวานมากครับหวาน
เป็นร้อยโล
ครับผมชัดเจนครับก็